โอเค สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านมา
สุดท้ายนะครับนางสติธรนันขันตี
มาเมือง
ผู้ทำคุณประโยชน์สวนผักผักทอง
มาดูวิถีชาวบ้านนะครับ ในการกินอาหารนะครับ ซุ้มนี้
สาวน้ำแข็งนะครับ
สาว
สาวน้ำแข็ง
ท่าทรายสีเผย
ซุ้มนี้เขาแต่งซุ้มได้สวยงามมากนะครับอันนี้เป็นงาน
สีเผยก็ถือว่าทำคุณประโยชน์ต่อชุมชนของเราอย่างยิ่ง
โครงการน้ำคือชีวิตนะครับเศรษฐกิจพอเพียงนะครับเพื่อชาวนาหนาดนะครับ
คอยทำความอนุเคราะห์ตลอดเวลานะครับ ตลอดยี่สิบชั่วโมง
เพื่อนจัดขึ้นนะครับ
เรื่องหินเรื่องทรายให้กับทางเทศบาล
อ่าเพื่อนๆมาดู
นะครับในการ พัฒนาสาธารณะต่างๆนะครับ
อันนี้เป็นวิถีชาวบ้านนะฮะ
ที่ทำคุณประโยชน์ในตำบลนาหนาดของเรานะครับรับเกียรติบัตรจากท่านนายกองค์การบริหารส่วน
อันนี้หวดนึ่งข้าวของบ้านเรา
ครับเอา
จังหวัดนครพนม
อ๋อ
เป็นหวดโบราณ
ฝั่งนี้ก่อนก็ได้นะครับส่วนชื่อไม่ตรง
อืม เจ้าแรกเจ้าเดียวที่ทำแบบนี้ได้
ค่ะ แล้วก็
ท่านผู้
สมัยก่อนเราย่างย่างปลา
อดีต ผอวัชระยา
ครับ
ด้วยควันไฟ
คำนะครับยังแข็งแรง
อ่านี่ครับย่างปลาปลาล่วงแล้วครับ
โตนะครับ
ค่ะ
ครับพ่อขยับมาที่นี่ครับ
สมัยก่อนก็คือเป็นแบบนี้เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
คุณรอง
ทุกวันนี้บางบ้านก็ยังใช้อยู่
นะครับ อดีตสสทพาภูมินะครับ
เพราะว่าอย่างนี้มันจะ กันแมลงวันได้ขี้แมลงวันจะไม่ตก แล้วก็เก็บได้นาน
อืมเวลาเขาหนึ่งเขาเขาก็
ค่ะ
จริงๆแล้ว
เฮ็ดแบบนี้เขาก็มีป่าทั้งบนอย่างสี่บาท
อีกหลายท่านนะครับเป็นบุคคลสำคัญในชุมชนของเราแต่
แต่ส่วนส่วนมากอะ ย่างแบบนี้เลยอะจ้ะ
ท่านก็ไม่สะดวกในการมารับรางวัลนะครับทางผู้นำหมู่บ้านของเราก็ประสาน
ส่วนมากก็สิ แบบนี้
บางท่านก็ยังติดภารกิจอยู่
เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพลง YouTube เนาะ
ในการ
ค่ะ
เพราะว่าเฮ็ดวิดีโอนะมันมีช่อง
รักษาคุณงามความดี
YouTube อยู่ปาดมีฮอดแกงหยังแกงหอยบ่
สืบถ้อยกล่าวว่าให้ประโยชน์ในสำคัญอย่างยิ่ง
อันนี้นะคะเป็น วิถีชีวิตนะคะชุมชน แล้วก็มีการ
บ้านยังเกาะ
รักสามัคคีกันด้วย
ลำดับต่อไปก็เป็นการแสดงของ
บ้านนาหนาด
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ทางเทศบาลตำบลนาของเรา
หมู่สาม ซุ้มนี้สงสัยเป็นแชมป์เนาะเมื่อกี้เนาะประกาศแชมป์อยู่เนาะ
ได้เลยครับ
ครับนะครับ
อะไรครับนี่เป็นวิถีชาวบ้านนะครับเป็นกินอาหารแบบนี้
อ้าวปรบมือดังๆเลยครับพี่น้องครับ
โอ้ยน่าอร่อยเห็นไหม
โอ้สาวสวยนะครับไม่อยากจะเชื่อนะครับท่านจะเกษียณอีกสามสี่วันนะครับเนี่ยยังเป็นสาวสวยอยู่เลยครับ
อ่านี่ นะครับเป็นวิถีชาวบ้านที่เขาจัดทำตรงนี้ อ่าจะไม่กินแสบหลายเนาะเพิ่นเนาะ
จ้า
โอเค
ทำคุณประโยชน์ให้กับเทศบาลนาหนานะครับ
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน ถ่ายวิดีโอด้วยถ่ายรูปด้วยค่ะ
ที่ ในหมู่บ้านนะครับแล้วก็บางท่านก็บริจาคที่ดินนะครับบางท่านก็ได้ร่วมด้วยช่วยกันในงานนะครับท่าทรายสีเผยก็เราได้รับความอนุเคราะห์หินทรายตลอดนะครับ
ทุกอย่างนะครับท่าน
นี่ก็มีอาหารมีข้าวนะครับ
ช่วยดูแล ในการพัฒนาชุมชนของเราเพื่อที่ตลอดมาครับก็หวังอย่างยิ่งว่าท่านจะ
อันนี้ก็เป็นบูธสุขภาพของเรา กล้วยนะครับกล้วยลูกใหญ่ๆ
ให้การช่วยเหลือพวกเราตลอดไปเราอยู่ด้วยกันนะครับเอาเอาน้ำแข็งนะเอาน้ำแข็งเข้าไป
มีผักปลอดสารพิษนะครับ กล้วยพันไข่
แข่งก็ปีใหม่สงกรานต์ครับปีนะครับ
กำแพงเพชร
สนับสนุนตลอด ถ้าโบแข็งโบมี
อันนี้ก็มีผู้คนมาชุมนุมเยอะแยะมากมายเลย
แข่งก็เย็นเย็นแล้วกันใหญ่ เอาท่านพอนะครับมารับ
จันทรวดีวงเทวราชนะครับท่านผู้ในการโรงเรียนขอนแก่นของเราครับ
ซุ้มนี้เป็นบ้านขอนขวางน้อยหมู่สี่
ครบไหมครับ
อันนี้ก็มอบรางวัลกันนะครับ นาหนาดน้อยหมู่สามนะ
ก็ได้ครบไหม ชื่อไม่ตรงเดี๋ยวค่อยปรับนะครับตอนนี้ขออนุญาตถ่ายรูปนะครับ เจ้าหน้าที่ได้เตรียมของ
ที่ระลึกให้กับคณะกรรมการขยับเข้าไปครับ คณะกรรมการตอนนี้ก็ชิมอาหารพื้นบ้านก็กำลังถึง
ถ่ายรูปนะครับ
บ้านของที่ครับตอนนี้กำลังชิมไปเรื่อยๆ
ยกป้าย พอดีท่านท่านยกออกมาครับพ่อขยันเนี่ยพอดีแล้ว
คณะกรรมการ
ครับสวัสดีครับ
พอดีแล้ว พ่อครับป้ายอยู่ป้ายอยู่
โอ้อันนี้คือสุ่มหรือยังครับนี่
เออตรงๆ
อันนี้ประกวดผ้าข้าว
เอาพอดีนะครับพอดีสวยนะครับ
อ๋อ
อันนี้ประกวดซุปหน่อไม้ลีลาค่ะ
เป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับครั้งแรกนะครับของเทศบาลตำบลนาหนาดนะครับ
ซุ้มนี้โดดเด่นเลยเนาะ
ที่มีการจัดงานนะครับมอบนะครับเกียรติบัตร
อันนี้เป็นบ้านนาหนาดใหญ่หมู่ที่สองนะครับ
ให้กับท่านที่ทำคุณประโยชน์นะครับให้กับทางเทศบาลนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเทศบาลขอน้อมรับนะครับ
เออเนี่ยน่ารักมากนะ
แล้วก็กราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับขอเสียงปรบมือ
อาหารสารบ้านเฮา
ก้อยกุ้งค่ะ
ครับโอกาสนี้นะครับก็
เออ อาโชว์หน่อยโชว์หน่อย
เดี๋ยวเชิญท่านประธานอยู่ก่อนนะครับ แล้วก็ท่านนายกมอบของที่ระลึกนะครับ
มะนาวกับมะเขือพวง
ไอเดียเจ๋งแรงเนาะ
ให้กับทางท่านประธานนะครับ
ค่ะกินได้
วันนี้ใช้โอกาสนี้นะครับ ท่านประธาน
อ่าขอบคุณมาก
ยาวนะครับเจ้าหน้าที่ครับอยู่ไหนครับ
เอาวันนี้เราดูบูธของเรานะ <laughs> น่ารักทุกคนเลย
เราร่วมด้วยช่วยกันนะครับชุมชนของเราน่าอยู่เพราะว่าเราสามัคคีกันครับมีน้ำใจที่ดีต่อกัน
ตรงนี้ก็เป็นงานนะครับเราก็จัดงานกันนะครับเป็นงานของ <laughs> เทศบาลตำบลนาหนาดนะครับอ่านี่ลาน
น้ำคือชีวิตของพวกเราครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งน้ำจิตน้ำใจ โอ้
ให้ดูตรงนี้นะครับ
แก้วแก้วคือน้ำคือชีวิต เงินคืออย่างก่อน
เจ้ามาคอยดีใจเจ้ากลับไปคอยคึดฮอดนะครับสำบาย
ของที่ระลึกนะครับ เป็นไข่ไก่นะครับของพี่น้องชาวนาหนาดเรานะครับ
ที่นาหนาดเด้อนะครับยินดีต้อนรับนะครับ
ผลิตเองนะครับแดง